สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะมาอัปเดตเกี่ยวกับไอตัวเว็บที่ผมว่าผมจะทำอะนะครับ แม่งรู้สึกมันผ่านเวลามานานมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวอันที่จริงนะครับ ตัวเว็บเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ที่จะยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับไอตัวเว็บธรรมดาธรรมดานี้นะครับ แต่ว่าไอที่ว่ามันจะหนักแล้วก็ยุ่งยากเนี่ยมันจะเป็นตัวเนื้อหามากกว่านะครับ เพราะว่าตัวเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องไปนั่งเขียนนั่งพิมพ์ นั่งทำแปล skill นู่นเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ทำคนเดียวด้วยนะครับ ผมก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ ว่างๆนะขี้เกียจก็ไม่ทำ <laughs> นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับมันจะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกนะที่ว่าจะทำในตัวเว็บแปล skill เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฉบับที่ เป็นฉบับยังไงอะฉบับสไตล์ผมนะครับ ฉบับที่ผมอธิบายออกมาดีกว่าประมาณนี้นะครับ ก็ skill 1นะครับ ก็โจมตี1ฮิต1มุ่งหมาย <laughs> 1ฮิต1เป้าหมายนะครับ สร้างความเสียหาย 100 ของ ATK นะ 100% ของ ATK นะครับ ก็เป็นแปลแบบบ้านๆนะ ก็ให้เข้าใจง่ายนะครับ ส่วน skill 2ก็คือ skill 2นะครับ ก็ไม่ต้องมาเป็นชื่อสกงชื่อ skill อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือ skill 2ก็คือ skill 2เข้าใจตรงกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแปลแบบ step บ้านๆนะที่ผมพูดแล้วก็เข้าใจกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ที่ทำมาก็จะทำให้รู้สึกเห็นภาพนะครับ เห็นภาพนะเพราะว่าอย่างในเกมเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้เฮ้ยไอตัว buff เพี้ยเนี่ยแม่ง buff อะไรวะอะไรนู่นนั่นเนี่ยนะครับ ก็มี buff นะ มีรูปประกอบนิดหน่อยนะครับ อย่างเงี้ยอย่าง skill 3เนี่ยโดน buff ที่แบบว่าเฮ้ยไม่สามารถมีใครมารับความเสียหายแทนได้นู่นเนี่ยอะไรนะครับ ก็ผมก็จะทำนะว่าเอ้ย debuff เนี่ยมันเป็น debuff อะไรนะครับ แล้วก็มันทำงานอย่างไรนู่นนั่นนี่อย่างไรนะครับ skill มีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวว่าอาจจะทำเพิ่มเติมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยมันใส่มิตามะอะไรนู่นนี่อย่างไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาแค่แปล skill ก่อนนะไอ้ที่เหลืออย่างอื่นเนี่ยก็ค่อยว่ากันทีหลังนะ <laughs> นะครับ ก็ส่วนไอตัว debuff อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำเป็นตัวทดลองของอาราคาวะมาตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นยังไม่ได้ทำเลยนะครับ อย่างเนี่ยของคากุยะอะไรเนี่ยนะครับ ก็ผมยังไม่ได้เอา skill เอารูปเอา ตัวที่ผมแปลมาแล้วเนี่ยมาลงเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น แค่แบบตัวทดลองนะอันนี้ว่าลองหน้าเว็บเฉยๆนะครับ ว่าหน้าเว็บเนี่ยมันจะประมาณนี้นะตัว S พง SP อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ผมว่าผมกะจะทำสักเซตหนึ่งก่อนนะครับ สักเซตหนึ่งนะครับ แล้วอาจจะเป็น ตัวนี้ผมว่าอาจจะทำเป็นตัวใหม่ๆก่อนนะ ตั้งแต่พวกตัวภูเขานะครับ คิชินะครับไอพวก ตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมว่าจะเริ่มจากพวกตัวใหม่ๆก่อนนะ เพราะว่าพวกตัวเก่าๆเนี่ยอย่างอาราคาวะเนี่ยก็คงไม่ได้มีใครที่อยากจะมาอ่านแปล skill อะไรของมันมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะเริ่มไล่ตั้งแต่พวกตัว ระดับที่ว่ามันเพิ่งเข้ามานะ ก็ไล่กลับมานะแล้วว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็อัปเดตข่าวสารนะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยมันนู่นนี่อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จก็เดี๋ยวจะเอาลงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ เข้ามาอ่านหรือเข้ามาดูก่อนก็ยังไม่ต้องหรอกนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นตัวทดลองอะนะครับ มันไม่ใช่ตัวทดลองเดี๋ยวมันบอกว่ามันเป็นไอตัวที่ผมยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็คือบางอันเนี่ยก็คือแบบอย่างที่ผมบอกไอตัวคากุยะเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยอย่างไอเนี้ยผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเข้ามานะครับ ก็ปล่อยมันเป็นตัวเทคโง่ๆไว้ธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวสารอัปเดตอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับมันเลยนะครับ ก็คือแปะไว้เฉยๆนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับใครที่สอบถามก็ประมาณนี้นะ ว่าเฮ้ยจะ เป็นเว็บแปล skill นั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับตัวไกด์กิจกรรมนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ไอตัวนั้นนะผมไม่น่าได้ทำนะครับ ถ้าเกิดทำเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่าหลายท่านก็อยากจะให้มันเป็นคำอธิบายที่แบบว่าฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับ ว่าเฮ้ยอันเนี้ย skill 1 2 3ทำอย่างนี้อย่างนี้นะเล่นด่านนี้ 1 2 3 4ทำยังไงนะครับ step 1 step 2 step 3อะไรเงี้ยนะครับ หลายคนนะครับไปดูไกด์จากจีนนะครับ ไกด์จากนอก ไกด์จากเวียด ไกด์จาก สารพัดสารเพ แต่ละที่เนี่ย บางคนก็อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ ภาษาเวียดไม่ออก หรือบางคนก็แบบเอ้ยไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนู่นนี่นะครับ แต่ทีนี้ไอ้อันนั้นอ่ะมันก็ทำอ่ะ ถามว่าผมทำได้ไหม ผมก็พอที่จะเอามาทำได้นะครับ เพราะว่าพวก step การเล่น พวกวิธีการเล่นอะไรเงี้ย ผมก็ เล่นเป็นอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ผมก็ ไม่ใช่ที่จะไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็คือมันเยอะนะครับ ข้อมูลนะครับ แล้วมันแทบจะอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนั้นนะผมทำคนเดียวด้วยนะครับไอ้ตัวเว็บเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ที่จะอัปเดตข่าวอะไรนะครับ อย่างในคลิปอ่ะอย่างในคลิปในช่องเนี่ย เมื่อก่อนก็จะมีอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะนะครับ ว่าตัวช่อง YouTube นะครับ กับไอตัวเว็บเนี่ยผมไม่ได้ทำที่จะเป็น งานหลักของผมนะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า อย่าง YouTube อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ทำเป็นงานหลักนะครับ เพราะว่า มัน ยังไงอ่ะ ผมก็มีงานหลักในชีวิตประจำวันของผมอยู่แล้วนะครับ ว่าเฮ้ยกูต้องไปทำนู่นทำเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ที่จะมาทำเป็นนักยูทูบเบอร์แบบโอ้โห full time อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดอนาคตทำได้ผมก็อยากทำอยู่นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวอัปเดตข่าวนี่แบบเดี๋ยวพี่จะทำทุกอันเลย <laughs> นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ก็รอดูอนาคตนะครับ ว่ามันจะทำอะไรต่อไปอย่างไรนะครับ ก็ ตัว YouTube นะที่หลายท่านสอบถามทำไมไม่ค่อยทำอันนู้นเลยไม่ค่อยทำอันนั้นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับ ถ้าว่างเนี่ยผมก็ทำอัดคลิปให้ตลอดนะครับ ส่วนพวกคลิปพวกแบบว่าเฮ้ยตีกิจกรรมตีนู่นตีเนี่ยนะครับ บางคนก็สอบถามเข้ามานะเฮ้ยทำไมพี่ไม่อธิบายเลยทำไมพี่อัดแค่เป็นคลิปธรรมดาเป็นคลิปเฉยๆนะครับ ก็คือบางทีเนี่ยผมไม่ได้ว่างนะครับ ไม่ได้ว่างมานั่งแบบเรียบเรียงอธิบายว่าเฮ้ยตีบอสเนี่ยต้องทำอย่างนี้นู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าผมว่างผมก็อัดแล้วก็พูดไปด้วยแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ว่างบางทีผมก็แค่แบบเข้าไปตีในด่านนะ แล้วก็ กดให้ดู status แล้วก็ เอามาลงนะครับ เนาะ <laughs> นะครับ ก็ถ้าเกิดผมว่างแล้วก็ไม่ขี้เกียจนะ ผมก็จัดให้ตลอดแหละ <laughs> นะครับโอเค แล้วก็อาจจะต้อง รอวันที่ผมว่างๆแล้วก็ขยันขยันนะก็อาจจะทำเพิ่มเติมนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวว่าจะตอนนี้โครงสร้างโครงหน้าที่ผมอยากจะทำเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละนะว่า skill มีเป็นแบบไหนนะ skill 1 2 3นะก็คงไม่ต้องมาแปลชื่อ skill ให้ฟังให้ดูกันนะครับ ก็รู้ว่ามันเป็น skill 1 2 3นะก็มันทำอะไรได้บ้าง buff ทำอะไรได้บ้างนู่นนั่นนี่ blah blah นะครับโอเคก็ มาอัปเดตข่าวสารประมาณนี้แล้วกันนะว่าเฮ้ยว่า ยังทำอยู่นะแต่ว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> หรือใครสนใจมาเป็นแอดมินได้นะครับแอดมิน <laughs> คนหล่อ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายไปละ